ลูกประมาณสักไอ้โลหนึ่งหรือว่าแปดขีดโลหนึ่งอะคือว่าว่างไปเลยเราป้องกันต้องขึ้นลูก
ตัวนี้ด้วย
กับจะพอพอดไว้หมดเนี้ยนาทีละ
อีกอีกตัวหนึ่งครับ
อ่าลูกอยู่บนต้น อ่า
เคยฝัง คือมันมันเป็นเป็นโรคอะนะเราก็ต้องฝังยังไงเราต้องเอาต้นไปก่อน
อ่า
แต่ว่าลูกมันก็ไม่ได้ไม่ได้มีผลเสียอะไรนะ ครับ
คือคือจริงๆเอ่อเคยผมเคยสัมภาษณ์พี่วิทย์แล้วพี่บอกว่าถ้าจะฝังจริงๆอ่ะ พี่จะฝังประมาณห้าสิบวันห้าสิบหกสิบวันนะครับ
เออ
ถ้าเป็นถ้าจำเป็นต้องฝังเพราะว่ามันมีโรค
ตอนนั้นผมผมไม่ได้สนใจด้วยว่าลูกมันกี่วันแต่ต้นมันเป็นโรคมันเป็นเยอะไงปีที่ผมเป็นเยอะๆนะ
อืม อืม
ต้นเป็นโรคอยู่อาการมันมันน่าจะหนัก
ปัญปัญหามันอยู่
ก็ ราคามันลั่นปกติ
คือปัญหามันอยู่อย่างนี้ครับปีเนี้ยมันเป็นปีที่เอาโอเคมันเป็นท็อปลูกกันเยอะแยะบางคนเขาควรจะฝังปกติมันควรจะฝังถูกไหมครับ แต่ถามว่าปีนี้มันเกิดเรื่องอะไรครับวิกฤตอะไร
แคดเมียม
แคดเมียม คือปุ๋ยตระกูลเนี่ยพวกเนี้ยมันถามว่ามีมีบางยี่ห้อตรวจพบไหมมี ผมยังบอกกับพี่เลยพี่เดี๋ยวผมเอาของผมไปตรวจก่อน ถ้าพี่จะฝังเดี๋ยวผมเอาผมไปตรวจก่อน แล้วผมก็เอาไปตรวจแล้วตัวนี้ก็คือขึ้น not detect นะครับไม่พบตัวแคดเมียมแล้วตัวนี้เป็นสีใสไม่ได้ผสม ปกติสินค้าของเขาแก้วเราบางตัวอาจจะมีสีแต่มันเป็น food grade มันเป็น food grade ก็คือผมอ่าผมเคยเอาเอารหัสเขาเลยเอาไปให้พี่วิทย์ดูนะว่ามันเป็นรหัส food grade ที่ที่การันตีว่าเป็น food grade นะครับพอพี่วิทย์ก็ถามว่าพี่วิทย์ฉีดฮอร์โมนของเขาแก้วทุกตัวพี่วิทย์เอาเรียนไปตรวจเจอ บี วาย ทู ไหมก็ไม่ได้เจอนะครับผม
เดี๋ยว
แคดเมียมก็ไม่เจอ
ไอ้ผมถามเอวากีน่ะมันจะเป็นคราบไหมเพราะผมใช้อยู่
อ่าผมผมก็ใช้อยู่
ก็ฉีดเข้าไปนะใช้
อ่าผมใช้ทุกรอบเลย
ทุกรอบเลย
เมื่อกี้ลืมบอกใช้ทุกรอบ
อ่าทุกรอบเลยใช่ไหม
อ่า
ครับ
แต่ก็ผมใส่เนี่ยรอบที่เยอะๆสุดเนี่ยน่าจะสิบสองตัวตั้งเป็นแถวเลยครับสิบสองตัว
อ่า อืม ตั้งเป็นแถวเลย
ไอ้วันนี้ไล่สดแล้วนะชื่อสองตัว
ครับไม่ไม่เป็นคราบเลยครับ
อ่า
อืม
แล้วก็ไอ้ไอ้ตัวนี้แหละให้พี่ช่วยอธิบายหน่อยเพราะพี่อันนี้ก็จะน่าจะเป็นช่วงพื้นต้นนะที่พี่ใช้ตัวไฮรูพัทตัวฮิวมิก
ฮิวมิกน้ำที่ที่ผมบอกครับตัวนี้ครับ
นะครับตัวนี้จะพิเศษหน่อยครับก็คือมันเป็นฮิวมิก มันจะบวก ไอ บี เอ มาแล้ว ไอ บี เอ นี่มันคือฮอร์โมน เป็นออกซินที่อยู่ที่ราก
อืม
นะครับเราจะเรียกว่า ไอ บี เอ นะครับถ้านั้นเราก็ใช้คำว่า เอ็น เอ เอ เอ็น เอ เอ ก็คือออกซินที่อยู่บนยอด
ใช่
แต่ตัวออกซินที่อยู่ที่รากที่ใช้ในการกระตุ้นโดยเฉพาะถ้าในสายเพาะพันธุ์ไม้อะ ที่เขาเร่งราก
อืม
เขาก็จะใช้ตระกูล ไอ บี เอ ซึ่งเราอะบวกให้อยู่ในนี้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นมันจะมีสมบัติในการกระตุ้นรากด้วยตัวเองอยู่แล้วนะครับผมอันนี้
ทางดินได้ไหม
ก็สรุปเอวากีนใช้ได้จนตัดเลยใช่ไหม
จริงๆทุกระยะเลยครับ
ทุกระยะเลย โอเค
ตัวตัวส
ไม่ใช่เป็นเป็นธาตุอาหารรวมอะครับอาหารเสริมอาหารรวม
แต่ว่ามัน
คือคือตัว
หลายๆ
เน้นเน้น
สปริง
หลายๆภาคพวกนี้ครับนิดๆหน่อยๆ
หนักเม็ด
ที่พี่ถามว่าตัวสปริงเนี่ยสปริงเนี่ยถ้าท่านยังไม่เจอท็อปลูกถ้าท่านจะฉีดในเชิงป้องกัน สองร้อยถึงสามร้อยตัวน้ำสองร้อยฉีดไปกับลูกได้อันเนี้ยเชิงป้องกัน ลงดินไม่แนะนำแต่ฝังเข็มฝังเข็มแต่ฉีดเชิงป้องกันเท่านั้น
ฟังเกมกับ
เชิงป้องกันใช่ครับ
ใบ
ก็ฉีดฉีดลูกฉีดใบเชิงป้องกันในในระยะที่มีโอกาสเกิดท็อปลูก แต่อย่างของพี่วิทย์นี่คือต้นมันป่วยแล้วมันมีลูกและมันจำเป็นต้องฝังก็เลยฝัง
ต้องฝัง
นะครับผมตัวนี้อันนี้ก็ถ้าในส่วนของของแก้วสปริงนะครับผมมีมีคำถามสอบถามได้นะครับไม่ไม่เฉพาะนี่ก็ได้เอายายาโรคยาแมลงตัวไหนที่พี่ใช้ก็ได้นะครับ
เออนะอยากถามว่ายายาอะไร
อ่า
มีของ
เอ่อยาลายาลาที่ไม่เกิดค่าที่พี่ใช้ตอนนี้มีตัวไหนบ้างครับพี่
ทั้งหมดเนี่ยไม่มีตัวไหนเป็นคราบเลย
โบราเมด
อ่ะ โบราเมต
เนี่ยเพิ่งพ่นไปเนี่ยยังอยู่เลยครับ
ใบเม็ดตะมบบอก